เปลี่ยนดวงร้ายให้กลายเป็นดี คาถาบูชาดวงชะตาให้สวดเก้าจบ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ คาถาบูชาดวงชะตา เป็นความเชื่อของคนไทยที่เชื่อมโยงในโหราศาสตร์เข้ากับดวงชะตาชีวิต ทำให้บางคนเชื่อว่าเมื่อชีวิตพบเจอแต่อุปสรรคและเคราะห์ร้าย ในเรื่องต่างๆ ก็อาจเป็นไปได้ เป็นไปได้ในช่วงเวลาที่ดวงกำลังตก ทำให้พลอยคิดว่าทำอะไรก็ไม่ขึ้น ไม่ค่อยประสบความสำเร็จตามที่หวังได้ การสวดบทบูชาดวงชะตา ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่คนไทยเชื่อว่า ทำแล้วจะช่วยผ่อนร้ายให้กลายเป็นดีได้ คาถาบูชาดวงชะตาเก้าจบ เสริมมงคลชีวิต เปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดี คาถานี้เป็นการสวดบทคาถาบทต่างๆของเกจิอาจารย์ เพื่อเสริมขวัญและกำลังใจให้ชีวิตรุ่งเรือง และประสบความสำเร็จ มักมีความเกี่ยวข้องกับการคำนวณดวงชะตาโหราศาสตร์ การเสริมดวงชะตาเหล่านี้บางครั้งถูกเรียกว่าดวงพิชัยสงคราม นั่นคือการเขียนยันผูกดวงชะตา เพื่อเสริมดวงชีวิต โดยต้องผ่านพิธีปลุกเสกด้วยคาถา ซึ่งมีความเชื่อว่ามีพุทธคุณในเรื่องมหาอุดฟันแทงไม่เข้าอีกด้วย สำหรับคาถาพิชัยสงคราม มีเรื่องเล่าว่า ในอดีต สมเด็จพระพันรัตน์วัดป่าแก้ว เคยนำคาถาบทนี้ถวายสมเด็จพระนเรศวรก่อนออกรบ ทำให้คนไทยเชื่อว่าเป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์ ที่ช่วยให้แคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆ และช่วยเสริมโชคชะตาชีวิตให้มีความเจริญรุ่งเรือง ในปัจจุบันก็ยังมีความเชื่อลักษณะนี้อยู่ แต่จะเป็นไปในรูปแบบของการเขียนชื่อนามสกุลของตนเอง แล้วนำไปวางใต้ฐานพระพุทธรูปบนหิ้งพระ พร้อมสวดบทบูชาดวงชะตา ซึ่งส่วนใหญ่จะนิยมสวดเก้าจบเพื่อความเป็นสิริมงคล สำหรับบทสวดบูชาดวงชะตาที่ได้รับความนิยมได้แก่ คาถาพิชัยสงคราม และคาถาบูชาดวงชะตาของหลวงพ่อเดิม คาถาบูชาดวงชะตาคาถาพิชัยสงคราม ให้ตั้งนะโมสามจบก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมเม สัพพะเทวานัง สัพพะคะระหะ จะเทวานัง สุริยันจะ ประมุจจถะ สะสิภุมโมจะเทวานัง วุโธลาภัง ภวิสสติชีโว สุกโร จะมหาลาภัง โสโรราหูเกตุ จะมหาลาภัง สัพพะพะยังวินาศสันติ สัพพะทุกขังวินาศสันติ สัพพะโรคังวินาศสันติ ลักขณาอหังวันทามิ สัพพทา สัพเพเทวา มัง ปาละยันตุ สัพพทา เอเตนะมังคะละเตเชนะ สัพพะโสถีภวันตุเม อย่างไรก็ตาม การผูกดวงด้วยคาถาบูชาดวงชะตา ถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่ช่วยเสริมกำลังใจในการใช้ชีวิต แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่จะบันดาลโชคลาภและสิริมงคลให้ผู้สวดคาถา ก็คือการปฏิบัติตนตามทำนองครองธรรม ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ประกอบสัมมาอาชีพ และครองชีวิตด้วยความไม่ประมาท ใครที่เกิดตรงกับสี่ปีนักษัตร ที่ชงตรงและชงร่วม คือปีระกามะแม่ชวดเถาะ อยากหาวิธีแก้ชงให้ลองวิธีนี้ดู ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับปีนักษัตรเถาะ คือปีกระต่าย ซึ่งเป็นปีชงตามความเชื่อของโหราศาสตร์จีนได้แก่ ปีชงโดยตรงคือ ปีนักษัตรระกา และปีชงร่วมคือปีมะเมีย ปีชวด และปีเถาะ มีความเชื่อกันว่า หากปีนั้นเป็นปีชงของปีนักษัตรไหน ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะเกิดอุปสรรค ทำอะไรก็จะเกิดปัญหาติดขัดไม่ราบรื่น แต่จะได้รับผลกระทบมากน้อยเพียงใด หรือเกี่ยวกับเรื่องใดนั้น ก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละปีนักษัตรนั้น โดยในปีนี้ปีระกา จะชงเต็มๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือจะต้องระมัดระวังให้มากที่สุด เพราะอาจมีการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน ทั้งในด้านบวกหรือด้านลบ ส่วนผู้ที่เกิดปีเถาะนั้น ต้องระมัดระวัง เกิดเรื่องเดือดร้อน มีอุปสรรคต่างๆ ปีมะเมียจะได้รับผลกระทบเรื่องสุขภาพ และปีชวดจะได้รับผลกระทบเรื่องเคราะห์กรรม ดังนั้นจึงมีการแก้ชง เมื่อปัดเป่าเคราะห์กรรมเสริมดวงให้ก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามแม้ว่าคนไทยส่วนใหญ่ จะนับถือ พุทธเถรวาท หรือไม่ได้มีเชื้อสายจีนแต่หลายคนก็รับเอาความเอาคติความเชื่อและพิธีกรรมเกี่ยวกับการแก้ชงไปปฏิบัติ แม้ไม่ได้นับถือลัทธิเต๋า แต่ทำเพื่อความสบายใจเป็นหลัก ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องผิดกติกาอะไร เพราะตามจุดมุ่งหมายสำคัญของเรื่องปีชงนั้น คงอยู่ที่หลักการใช้ชีวิต อย่างไม่ประมาท เพราะตามจุดมุ่งหมายสำคัญของเรื่องปีชงนั้น คงอยู่ที่หลักการใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทตามศาสนาพุทธเป็นหลัก ส่วนใครที่ไม่สามารถแก้ชงได้ก็สามารถเสริมดวงแก้ชงได้ ซึ่งสามารถทำได้ทุกปีนักษัตรดังนี้ ไหว้เทพเจ้าไทซวย ให้ช่วยคุ้มครองดวงชะตาบรรเทาเคราะห์กรรม ทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์เช่นโคกระบือปล่อยนกปล่อยปลา ทำบุญช่วยเหลือผู้ป่วยบริจาคโลหิตทำบุญโลงศพถวายพระไตรถวายสังฆทานถวายหลอดไฟ เติมน้ำมันตะเกียงเป็นต้น ไหว้พระเก้าวัดสวดมนต์ปฏิบัติธรรมเจริญสติคิดดีทำดี อย่างไรก็ตามมีคำแนะนำจากนักโหราศาสตร์บางท่าน ถึงวิธีแก้ชงของปีนักษัตรดังนี้ ปีระกา ให้ถือศีลกินมังสวิรัติปฏิบัติกรรมฐาน ปีเถาะ ให้ไถ่ชีวิตโคกระบือปล่อยปลา ปีมะเมียให้บริจาคน้ำดื่มทำบุญเกี่ยวกับน้ำปีชวด ให้เติมน้ำมันตะเกียงและถวายเทียน
กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกลนะครับ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สุดท้ายนี้ครูกลก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ